เอาละครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กันใน Hearthstone นะครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปเกี่ยวกับโหมดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน Hearthstone นี้นะครับที่มีชื่อโหมดว่า Mercenary หรือว่าโหมดทหารรับจ้างโหมดนี้เนี่ยจะเป็น gameplay ที่ผสมผสานระหว่างระบบ อาร์ พี จี แล้วก็ระบบ Roguelite นะครับจะมี role แล้วก็บทบาทของตัวละครนะครับแล้วก็ roguelite ที่จะเป็นแนวตะลุยด่านไปเรื่อยๆก่อนที่จะเจาะลึกรายละเอียดต่างๆนะครับต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดที่ผมพูดไปในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อตัวเกมได้ปล่อยออกมาให้เล่นกันนะครับซึ่งจะปล่อยให้เล่นกันในวันที่ สิบสาม ตุลาคมอ่ะผมจะพามาดูตัวการ์ดก่อนครับตัวการ์ด Mercenary Card หรือว่าตัวทหารรับจ้างเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับตัวการ์ดทหารรับจ้างก็จะมีตัวพลังโจมตีแล้วก็เลือดนะครับตามที่เราเห็นอยู่เลยแล้วก็ในแต่ละทหารรับจ้างจะมีตัวของ ability อยู่ครับว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างอย่างอันแรกนะครับโจมตีใส่ศัตรูแล้วก็ถ้าปาร์ตี้เรามีตัวของ Orc จะได้รับพลังบวกหนึ่งก่อนนอกจาก ability ก็จะมี equipment นะครับหรือว่าตัวอุปกรณ์สวมใส่ก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถของตัวทหารรับจ้างตัวนี้ทีนี้เรามาดูตัวของสายของทหารรับจ้างครับว่ามีกี่สายนะตัวทหารรับจ้างจะมีทั้งหมดสามสายครับก็คือตัวของ Fighter นักสู้นะครับจะเป็นกรอบสีเขียวๆจะมีความสามารถในการทำ damage ที่หนักใส่กับตัวศัตรู Caster หรือว่าตัวของนักเวทจะเป็นสายที่เน้นการร่ายเวทหรือว่า buff พลังหรือทำอะไรต่างๆ Protector นะครับนักคุ้มครองจะเป็นเชิงประมาณตัวแท้งหรือว่าตัว sup นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางด้านการ taunt มีความสามารถในการ taunt นะครับมีความสามารถในการเพิ่มเกราะตัวเองพวกนี้เป็นต้นก็จะมีอยู่สามสายหลักๆซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะมีสายที่ชนะทางแล้วก็แพ้ทางวนตามนี้เลยนะครับถ้า Protector deal damage ใส่ตัว Fighter จะ deal damage ได้คูณสองครับถ้าตัว Fighter deal damage ใส่ตัว Caster จะ deal damage ใส่คูณสองครับส่วนถ้า Caster deal ใส่ Protector ก็จะ deal ใส่คูณสองครับทีนี้จะพามาดูตัวของระบบ gameplay ครับว่ามันเล่นยังไงตัว phase ของการต่อสู้ในโหมด Mercenary เนี่ยจะมีสอง phase หลักๆครับ Command Phase แล้วก็ Combat Phase ครับตัว Command Phase เนี่ยจะเป็นในช่วงของการที่เราจะเลือก action ให้กับตัวทหารรับจ้างนั้นๆว่าจะใช้ ability อะไรซึ่งในแต่ละ ability ถ้าทุกคนสังเกตมันจะมีตัวของตัวเลขอยู่นะครับในตัวเลขนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ speed ครับว่ามันมีความเร็วเท่าไหนถ้ายิ่งเยอะคือยิ่งช้ายิ่งน้อยก็คือยิ่งไวครับหลังจากที่เราเลือก action ให้กับทุกตัวละครแล้วนะครับเมื่อเรากด ready จะกลายเป็น combat phase ครับซึ่ง combat phase เนี่ยก็จะเป็นการดูมันตีกันนะครับมันก็จะตีกันตามออเดอร์ของตัว ability ที่วางไว้ซึ่งถ้า ability มีตัวเลขที่เท่ากันนะครับอย่างเช่นเราเลือก ability ที่มีความเร็วห้าส่วนอีกฝั่งก็เลือกความเร็วห้าเหมือนกันอันนี้จะเป็นการสุ่มครับว่าใครจะได้ทำตัว ability นี้ก่อนทำ action ก่อนถ้าหากว่าตัวที่เราเล็งไว้ตายอย่างเช่นเราเล็งตีใส่ตัวตัวหนึ่งแล้วมันตายก่อนมันจะไปตีใส่ตัวอื่นแบบ random แทนครับแล้วก็จากที่ทุกคนเห็นนะครับในสนามของแต่ละฝั่งเนี่ยจะมีอยู่สามตัวละครถูกไหม การจัดทีมก็จะจัดเป็น สาม ตัวละครแล้วก็โยนลงไปครับ ซึ่งมันจะจัดทีมได้ หก ตัวละครครับ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งตัวละครหมดก่อนฝั่งนั้นก็ถือว่าแพ้นะครับ ในตอนแรกสุดเขาก็จะให้เลือกครับว่าจะเลือกตัวละครลงไป สาม ตัวแรกเป็นอะไร แล้วก็เลือก position เลือกตำแหน่งให้มันได้เลยนะครับ ว่าจะเอาตัวนี้ไว้ซ้ายสุด หรือเอาตัวนี้ไว้ขวาสุด หรือเอาตัวนี้ไว้ตรงกลางนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีในเรื่องของการแบบยิง ability แล้ว ability มันกระจายออกแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะวางกันไว้อะไรแบบนี้ ถ้า Mercenary ตัวไหนตาย เราสามารถที่จะเอาตัว Mercenary ที่อยู่ในที่พักสำรองของเราอ่ะมาเติมใส่ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือก position ให้มันได้ว่าจะเอาไว้อยู่ตรงไหน รายละเอียดของตัว ability ผมจะไม่เจาะลึกเท่าไหร่นะครับ แต่จะพูดอันนี้ทิ้งไว้หน่อยหนึ่งคือ ability บาง ability จะมีตัว cooldown อยู่ครับ จะเป็นรูปนาฬิกาทรายตรงนี้ ถ้าเราใช้ ability นี้ไปแล้วเราก็ต้องรอตาม turn ที่กำหนดนะครับ เราถึงจะสามารถใช้ ability นี้ได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือหน้าตาของเมนูครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปเล่นในโหมดของ Mercenary นะครับ อันแรกนะครับจะเป็นตัวของ Workshop นะครับ Workshop อันนี้จะเป็นจุดที่เอามาใช้ในการอัปเกรดจุดต่างๆ ของหมู่บ้านของเรานะครับ Village ส่วนถัดมาคือส่วนของ Tavern นะครับ หรือส่วนที่เป็นตัวของการ์ด Mercenary นะฮะ คล้ายๆตัว Collection Card ในตัว Hearthstone โหมดหลักนั่นแหละครับ เราก็จะสามารถมาอัปเกรด ability จัด deck อะไรต่างๆ ได้ตรงนี้ พวก ability พวกนี้มันสามารถอัปเกรดได้ ด้วยการใช้เหรียญของตัวละครนะครับ ก็จะมีเหรียญเฉพาะไป คล้ายๆกับเป็น dust ที่แยกคลาสกันนะครับ อันนี้ Tavern Point ครับ จะเป็นในจุดที่เป็นจุด พี วี อี ครับ หรือว่าตีกับบอทก็จะเป็นการไปล่าค่าหัวของตัวละครแต่ละตัวที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ แบบไปจัดการตัวนี้เอาเงินรางวัลไป ไปจัดการตัวนี้เอาของรางวัลไป ก็จะมีทั้งความยากระดับธรรมดา แล้วก็ความยากระดับ heroic นะครับ หลังจากที่เราเลือกด่านเข้าไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเป็นการตะลุยด่านไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น ถ้า Mercenary ของเราตายระหว่างทางเนี่ย เราสามารถที่จะไปจุดชุบได้นะครับ มันจะมีจุดชุบเป็นไอคอนหน้าตาแบบนี้ ซึ่งมันก็จะทำการสุ่มชุบตัวละครตัว Mercenary ที่ตายไปถ้าเล่นจบเราก็จะได้ตัวของรางวัลต่างๆ ก็คิดซะว่าโหมด พี วี อี เนี่ยมีไว้ฟาร์มนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถัดมาอันนี้ Fighting Pit นะครับ เป็นส่วนที่ต่อสู้ตีกับคนอื่นครับ พี วี พี ฮะ ระบบ พี วี พี ก็จะต่างจาก พี วี อี ตรงที่โหมด พี วี อี ที่ตีกับคอมเนี่ย มันจะมีตัวละครยืนไว้เลยนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วยืนอยู่ตำแหน่งไหน แต่โหมด พี วี พี เนี่ยทุกคนจะเลือกตัวละครที่จะเอาลงไปเนี่ยพร้อมกันครับ แล้วก็ค่อยเริ่มต่อสู้กัน เราก็จะไม่รู้ว่าอีกฝั่งเนี่ยเอาตัวละครไหนมาเล่นบ้าง ถัดมาก็เป็นตัวของ Merchant Card นะครับ หรือว่าตัวช็อปร้านค้าที่ซื้อซองมาเปิด ถัดมาก็เป็นตัวของ Mercenary Pack เป็นจุดเปิดซอง Mercenary นะครับ ซึ่งถามว่าเปิดมาแล้วได้อะไรบ้าง ในซองของ Mercenary ก็จะมีของประมาณนี้ครับ ก็คือ coin ของตัว Mercenary แล้วก็ Mercenary ที่จะมีโอกาสออกมาได้ ซึ่งระบบการเปิดตัว Mercenary Card ได้เนี่ย มันก็จะเหมือนกับ หลักการของการเปิดแพ็คเปิดการ์ดของ Hearthstone นะครับก็คือจะไม่ได้ตัวละครใน Rarity เดิมซ้ำก็อย่างเช่นถ้าเรายังเปิด Mercenary Common ไม่ครบเราก็จะได้ Common จนครบก่อนหลังจากที่ Common ครบทุกใบแล้วมันก็จะมีโอกาสได้ Common ซ้ำแล้วก็นอกจากตัวของพวกนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัวของผมเรียกว่าอะไรดี skin ได้ปะเป็นตัว skin ที่สามารถมาเปลี่ยนให้กับตัว Mercenary ได้ถัดมานะครับเป็นส่วนของ Mailbox นะฮะอันนี้เป็นตัวของอ่าประกาศต่างๆนะครับมากดดูได้แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ Campfire ฮะเป็นจุดที่มันจะมี Mercenary มานั่งๆกันเป็นฉากประดับนะครับสวยงามแล้วก็จะมีตัวของ quest นะครับที่มันก็จะ list มาให้เราดูว่ามี quest อะไรที่ต้องทำบ้างอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของช่วงเติมตังครับว่ามีอะไรให้เราเติมบ้างตอนนี้มันจะมีอยู่สามแพ็คครับก็คือ Diablo Lich King แล้วก็ Sylvanas ครับตัวแพ็ค Diablo ก็จะได้ตัวละคร Mercenary Diablo คู่กับกรอบ Diamond วิ่งวิ่งสวยงามจะเป็นสิ่งที่ Legendary Mercenary ทุกตัวมีนะครับก็คือมีท่าทางของตัวละครนะครับส่วนถ้าเป็นทองเฉยๆเนี่ยก็จะเป็นออร่าออกมานะครับไม่ได้มีขยับเยอะเท่ากับตัวของกรอบ Diamond อันนี้ก็จะเป็น bundle สามแพ็คที่เป็น pre-purchase ของตัวโหมด Mercenary สำหรับใครที่สนใจตัวละครเนี่ยก็กดเลือกซื้อกันได้เลยนะครับตัวละครหลายๆตัวในโหมด Mercenary แล้วก็ ability ต่างๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างถูกใจผู้เล่น World of Warcraft หรือ WoW ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครอ้างอิงมาจากทางนั้นแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากเติมเนี่ยครับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมโหมดนี้เล่นได้ครับคือตอนแรกเนี่ยเขาจะให้มาเลยแปด Mercenary นะครับให้เราไปใช้ในการเล่นหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะไปฟาร์มในโหมด พี วี อี แล้วก็เก็บซองเปิดเก็บซองเปิดเรื่อยๆได้นะครับมันไม่ได้บังคับที่คุณจะต้องเติมขนาดนั้นแล้วก็สำหรับคนที่เล่น World of Warcraft อยู่นะครับถ้าเข้าไปเล่นตัวของโหมดทหารรับจ้างเนี่ยคุณจะได้ตัวของพาหนะที่เป็นน้องหนูตัวนี้นะครับ Sash โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครที่อยากจะไปดูตัวของ gameplay จริงๆไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปดูที่คลิปด้านใต้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เป็นคลิปตัว Gameplay Showcase จากทางฝั่งช่อง YouTube Hearthstone หลักนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกบางอย่างลงไปนะครับอย่างเช่นตัวของเผ่าต่างๆหรือว่า combo ต่างๆที่สามารถที่จะจัดได้พวกนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนไปลองเล่นกันในวันที่สิบสามทีเดียวเลยนะครับว่าโหมดนี้มันจะเป็นยังไงแล้วก็มีความน่าสนใจแบบใดบ้างสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ